ลีกพี่เพื่อนน้องสำหรับพี่ศิษย์เก่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะผม มาเจอพี่ๆมาเจอเพื่อนๆมาเจอน้องๆครับ
เฮ้ยยิงสวยมาก ไม่ตรงกับ
เอ้าพี่เบนเฮ้ย
นึกนึกจะหอก
ปั่นโค้งๆนั่นไงปั่นจริงออกบอลไม่ออก
ไม่ใช่
และเล่นสั้น ย้อนกลับมา ที่เบอร์สี่ไม่ได้แล้วสวนกลับเร็วเลย มาแล้วพี่บิ๊กจิ๊บข้ามหัวไม่ตรงกรอบเอา
เฮ้ย
ย้อนกลับมา ไม่เป็นไรให้ยืมพี่เขา ยิง น้องๆปัดออกเฮ้ยเฮ้ยโอเค แล้วมาแล้วจะเคลียร์ออกก่อนไหมบังบังโอเควะให้หายใจหายคอ วางบอลลูกนี้เข้าถึงน้องดอมแล้วน้องดอม เตะทิ้งมาก่อนยิงไหม แล้วเข้าขวาหลบหนึ่งที่ระวังจุดโทษ ยิงติดเซฟโอ้โห จับได้พี่เบนบีบโอเคโดนหนึ่งที่แล้วเข้าเท้าพี่เหี่ยวเหี่ยวโอ้ยเหมือนเป็นเชือกเท้าฮะ เอ๊เปลี่ยนถ่ายไปทางซ้ายทางขวา เอ๊ โอ้ยยกข้ามมาแล้วหลุดมาเลยฮะเฮ้ยเข้าเท้าขวา ยิงเรียบร้อย ปล่อยตกแล้วหมุนตัวเลยฮะ พอหมุนปุ๊บมันเข้าขวาเลยฮะโอ้โหได้เปรียบเลย
มั่วอะไรของคุณเนี่ย
หมุนลึกมาก ยังได้อยู่ เอาแล้วล่ะ ยิงลูกนี้เฮ้ยติดหน้าอก แล้วเคลียร์
เออกันกันกันหน่อยกันหน่อย
แล้วออกไหมออก โอ้ยิงแล้วเอาไม่ใช่คนละทีข้างหลังเข้าครับระวังโอเคแล้ว นี่เอาแล้วเอาขวาลึก เออ โอเค เอาละผู้ตัดสิน ยังยังปล่อยฮะยังมีโอกาสฮะ ฮึบโอเค แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะ